สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด ถึง เก้าสิบแปดจุดศูนย์เก้า จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดเก้าเก้า ถึง สามสิบสามจุดหนึ่งสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยได้รับปัจจัยกดดันจากแรงขายทำกำไรประกอบกับข่าวยูเครนได้ล้มเลิกความตั้งใจจะเข้าสมาชิกนาโต้รวมถึงการรายงานการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนกำลังมีความคืบหน้าซึ่งอาจปูทางให้สงครามในยูเครนนะคะยุติลง ส่งผลให้นักลงทุนคลายความกังวลเข้าซื้อหุ้นและเทขายทองคำและการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีพุ่งขึ้นกดดันให้ทองคำร่วงลงหลุดระดับ สองพัน ดอลลาร์จากแรงขายทำกำไรและแรงขายทางเทคนิคหลังจากราคานะคะเข้าสู่ภาวะซื้อมากเกินไปด้านสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นสายพันธุ์ย่อยของสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นเท่าตัวในแต่ละสัปดาห์ของเดือนภาพรวมราคาทองคำนะคะเริ่มทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันคาดมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญหากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพัน ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์และ สองพันสามสิบห้า ดอลลาร์ตามลำดับสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ สิบ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สิบ ครั้งในการราคาครั้งที่ สิบ นะคะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทขายออก สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบ มีนาคมปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบ ราคาเป็นลบไปที่ สามร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้ชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ